มาชมไฮไลท์เกมการแข่งขันฟุตบอล YAMAHA ไทยแลนด์ FANCLUB ครั้งที่ 4 กันนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะฮะ เป็นการเจอกันระหว่างทีม Air Force United กับ FANCLUB ของทีม Muangthong United นะฮะ ทั้งคู่ลงสนามมาแล้วก่อนหน้านี้ 1 นัดด้วยกันทีมเมืองทองคว้า 3 คะแนนมาได้จากการชนะทีมอาร์มี่นะฮะ ส่วนทีม Air Force United น่ะพ่ายแพ้ต่อทีมเต็งอย่างทีมเพื่อนตำรวจมานะครับ นี่ฮะดูความพร้อมเพรียงกันของทีม Muangthong United ครับ แต่ไม่รู้ถึงเวลาจริงจะเล่นดีอย่างที่พร้อมเพรียงกันหรือเปล่านะฮะ มาลุ้นกันครับ ต้องบอกว่าฟุตบอลคู่นี้เตะช่วง 10 นาฬิกา 10 โมงเช้านะครับ ทีมเมืองทองเนี่ยมีโอกาสได้ลุ้นหวาดเสียวหลายต่อหลายครั้งด้วยกันนะฮะ เนี่ย แหมแต่ก็ได้แค่นั้นแหละครับ ก็ได้แค่หวาดเสียวนะครับ ส่วนทาง Air Force United ก็มีผู้เล่นที่หวือหวาอย่างโควต้าต่างชาติหมายเลข 34 นี่แหละฮะ <laughs> ก็พอกันแหละครับหวาดเสียวไปหวาดเสียวมา จบสกอร์กันไม่ได้ทั้งคู่เลยละครับ มีแค่ได้ลุ้นหวาดเสียวเท่านั้น <laughs> กุนซือคาริสโตะแกก็เครียดครับแหมกะว่าจะหักปากกาเซียนคว้า 3 คะแนนในเกมนี้ให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ครึ่งหลังก็ได้แค่หวือหวาละครับ ก็ทำให้ทั้งคู่นะครับ จบเกมกันไปเสมอกันไป0-0 เป็นคู่แรกเลยล่ะครับ ที่ทำสกอร์กันไม่ได้ น้อยก็ได้ 1 คะแนนนะ
ครับผม
พอใจไหมครับโอกาสก็เยอะนะครับ
ก็รูปเกมเริ่มดีขึ้น แล้วก็นักฟุตบอลเราเริ่มเข้าใจแท็กติกในที่เราสร้างเอาไว้เนี่ยมากขึ้นเพราะเรามีการซ้อมอยู่ประมาณได้สัก2ครั้งหลังจากที่แมตช์แรกนะครับผมก็เริ่มเล่นบอลที่ง่ายขึ้นนะครับจะมีบางคนที่ยังไม่เข้าใจรูปแบบเกมนั่นเองนะนัดหน้าน่าจะดีขึ้น
แล้วแต่ต่างชาติเป็นไงฮะ 3-4 เริ่มดีขึ้นมากนะฮะ
ก็ดีครับดีครับคือพูดง่ายว่านักเตะไทยเริ่มเข้าใจแล้วว่าฟุตบอลมันต้องเป็นไปยังไงรูปแบบ เชฟต้องเป็นยังไงนะก็จะดีขึ้นนะ
ก็ถือว่าวันนี้
วันนี้เมืองทองเล่นดีด้วยครับ
1 คะแนนก็โอเค
โอเคครับเราไม่ซีเรียสเพียงแต่ว่านักฟุตบอลเราตั้งใจค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะมี
เป็นคู่แรก
ครับ
ที่เสมอ
แล้วครับ
ตั้งแต่เล่นมา
ครับครับครับได้ครับผมขอบคุณมากครับก็ยินดีกับเมืองทองด้วยครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ มันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะฮะตามสถิติถ้าทีมใหญ่ชนะทีมอันนี้
ครับ ใช่ครับ ทีม FANCLUB ก็จะไม่ชนะ
วันนี้แกล้ง
วันนี้ไม่ได้แกล้งมันเป็นจริง <laughs> ก็เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของพละกำลัง สงสัยก็เขาก็ดีด้วยนะครับ
เออ เออเออ
แต่ว่า เราเองวันนี้ก็ผิดพลาดตรงที่ว่าเราทำประตูไม่ได้ก่อนทั้งที่ครึ่งแรกเรามีโอกาสเยอะมากนะครับ
อ่าฮะ
แต่ครึ่งหลัง
มองในแง่ของฟุตบอลลีกอะเตะ2 นัดได้4แต้มเฮ้ยใช้ได้นะ
ครับ ก็โอเคนะโอเคนะ
<laughs> โอเค
อย่างน้อยก็โอเคครับ
ได้ข่าวว่ามีการซุ่มซ้อมกันถึงเที่ยงคืนเลยเหรอฮะ
ครับใช่ครับ ทุกคน
เตะบอลหรือกินข้าว
กินข้าวครับ
<laughs>
ทุกคนมุ่งมั่นแล้วครับแต่ว่าวันนี้มันไม่ใช่วันของเราครับ
อ่าฮะ อ่าฮะแล้วเป็นไงครับเด็กๆในทีมเคารพกุนซือไหมฮะ
ก็บางทีก็แอบนินทากุนซือบ้างอะไรบ้าง ไม่ใช่ครับทุกคนก็เชื่อฟังดีครับครับผม
เก้าอี้กุนซือยังแข็งแกร่งเหมือนดีกว่าชุดใหญ่
ยังแข็งแกร่งอยู่ครับ ยังครับยังอยู่นะครับยังเชื่อมั่นว่าเราต้องเข้ารอบต่อไปครับ
อ่า อ่าฮะแล้วเมื่อไหร่จะมีกองเชียร์มาป้องชึ่งบ้างฮะ
อ๋อวันนี้กองเชียร์ยังไม่ตื่นครับเพราะว่า2นัดแรกนี่แข่ง8 โมงเช้านะครับแล้ววันนี้แข่ง10
อ่า
โมงเช้านะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ของเรานี่เป็นพวกมนุษย์ราตรีฮะ
ครับ อ่าฮะ
ต้องรอเกมที่แบบแข่งกลางคืน2 ทุ่ม 3 ทุ่มอย่างเงี้ยรับรองมาเต็มนะครับ
จะฝากอะไรถึงคู่แข่งต่อไปว่าระวังนะเมืองทองมาแล้วนะ
เรามาแล้วแน่นอนนะครับเพราะว่าเราซ้อมกันอย่างดีนะครับมีการเก็บตัวเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะมีการเที่ยวบ้างเป็นบางครั้งนะครับเพราะงั้นความสัมพันธ์ในทีมเราดีนะครับนัดต่อไปเนี่ยความฟิตเรามาแน่นอน
โอ้โห
นะครับ วันนี้ยังไม่มาเท่าไหร่นะฮะ
อ่า
ตอนนี้ 50% นะครับนัดต่อไป 100% แน่นอนนะครับ
มาชมคู่ที่2เลยล่ะครับต้องบอกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่มันที่สุดตั้งแต่ ทัวร์นาเมนต์นี้เริ่มต้นขึ้นมาเลยล่ะครับเป็นการพบเจอกันระหว่างการท่าเรือไทย FC นะฮะพบกับทีม FANCLUB ของทีมขอนแก่น FC ครับ แม่จะสนุกหรือมันยังไงนะฮะเดี๋ยวติดตามรับชมกันได้เลยล่ะครับเริ่มเกมขึ้นมานะฮะการท่าเรือไทย FC มีโอกาสได้ทักทายก่อนนะฮะเรียกว่าช่วงครึ่งแรกนะของเกมได้เหนือกว่าเยอะเลยล่ะครับนี่ฮะ ยิงเข้าไม่เอ่ยโอ้โหถากเสาไปนิดเดียวครับ แม่ ขอนแก่นก็ตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับนะครับ และก็เป็นทีมการท่าเรือไทยนี่แหละครับที่อาศัยความเด็ดขาดนะฮะหลุดเข้ามายิงได้ไหมยิงไม่ได้ครับโอ้โหนึกว่าแต่จะขึ้นนำไปแล้วล่ะครับ แม่แต่ก็บุกอยู่ฝ่ายเดียวล่ะครับยังไงก็ต้องนำอยู่ดีล่ะฮะ 1-0 แล้วล่ะครับ เรียกว่าเกมก่อนหน้านี้พวกเขาแพ้ชลบุรี FC มาอย่างมีลุ้นเลยล่ะครับเพราะหน้าไม่คมเกมการแข่งขันนัดนี้แก้เกมมาดีฮะหน้าคมกริบเลยล่ะครับนี่ฮะ 2-0 แล้วล่ะครับโอ้โห ไหลเป็นน้ำเลยล่ะครับคุณผู้ชมแล้วก็ลูกที่3ตามมาฮะ นี่ฮะ เปอร์เซ็นต์ชนะใสๆเลยล่ะครับทุกคนในที่นั้นนะฮะที่ YAMAHA สเตเดียม คิดเป็นเสียงเดียวกันเลยล่ะครับว่าเป็นงานง่ายสำหรับทีมการท่าเรือไทย FC แน่นอนแต่คุณผู้ชมครับคิดผิดฮะ หลังจากนั้นนะฮะนักสู้พันข้าวเหนียวขอนแก่น FC นะฮะตามไล่คืนในครึ่งแรกมาได้1ลูกครับจากจังหวะนี้ และหลังจากนั้นนะครับทั้งสองทีมก็เปิดเกมรุกกันอย่างดุเดือดเลยละครับเรียกว่ากองเชียร์ที่เข้ามาให้กำลังใจในสนามนี่มีแต่มันกับมันเลยละครับนี่ชนเสาแรกก่อนนะฮะก่อนจะซ้ำอีกทีเดี๋ยวดูภาพให้ดีฮะซ้ำอีกครั้งหนึ่งปั๊บชนคานอีกครับโอ้โหท่าเรือแกไม่มีโชคจริงๆจังหวะนี้ฮะ ขอนแก่นก็ได้บุกนะครับเนี่ยจะเอาคืนให้ได้ฮะโอ้โหเรียกว่ามีแต่มันกับมันครับคู่นี้ แต่หลังจากนั้นนะครับก็ไล่มาจนได้ครับ 3-2 แล้วล่ะครับ <laughs> คุณผู้ชมครับนำไปก่อนนะฮะ 3-0 นะครับขอนแก่นไล่มาคืน 3-2 แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะตีเสมอได้สำเร็จหรือเปล่า นี่ฮะคุณผู้ชม เลือดนักสู้จริงๆเลยละครับก็ตามตีเสมอสำเร็จจนได้ <laughs> แล้วดูทั้งทีมฮะดีใจเหมือนคว้าแชมป์เลยละครับ <laughs> เชื่อหรือยังล่ะครับว่าคู่นี้เป็นคู่ที่มันจริงๆ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าทีมจะกลับมาตามได้นะ
อ๋อ
โดนไปก่อนเท่าไหร่
3-0 ครับ 3-0 สุดยอดครับ
3-0 มันได้แรงเชียร์จริงๆเลยนะ
ครับใช่
ใช่ครับ เรามาเชียร์
ตอนแรกคิดไหมว่าจะได้ขนาดนี้
ตอนแรกก็ครึ่งแรกก็ไม่หวังแล้วแต่ครึ่งหลังเนี่ยโอเคครับ
เราเล่นนี่โค้ชต้องให้เครดิตสตาฟนักเตะด้วยครับ
นี่ถ้าต่อเวลาอีก5 นาทีชนะไหม
ชนะ มาด้วยใจ
อย่า
ไปด้วยตาเรียกเขาได้
ก็คือ ครับผมคือพูดง่ายๆคือไม่ชินกับสนามครับก็คือยืนตำแหน่งผิดพลาดกันหมดเลยกว่าจะจูนกันได้ครับโชคดีที่สามารถไล่ตามตีเสมอได้ครับผม เดี๋ยวต่อไปก็คงต้องไปซ้อมสนามให้ยาวขึ้นแบบนี้เพราะว่านัดต่อไปคงเล่นกันดีๆมากกว่านี้
มีกองเชียร์มีส่วนไหม
ก็มีส่วนนะเพราะว่ากองเชียร์ก็ช่วยกระตุ้นให้นักเตะได้วิ่งเล่นวิ่งดีเพราะว่าครึ่งแรกกองเชียร์หงอยนักเตะก็หงอยตามกองเชียร์คึกนักเตะก็คึกตามครับผม
สุดยอดมากเลยครับ
ครับผม
ส่วนใหญ่เป็นคนที่อยู่ในกรุงเทพหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผมก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นคนขอนแก่นนะครับที่ไปอยู่กรุงเทพครับส่วนมากก็นักเตะส่วนมากก็เป็น FANCLUB ที่เชียร์ด้วยกันตั้งแต่อยู่ดิวิชั่นหนึ่งก็มีส่วนใหม่ FANCLUB ใหม่ก็มาช่วยเติมสีสันให้นักเตะมากขึ้นครับผม
เสมอนี่เหมือนชนะนะเหมือนได้แชมป์เลย
ครับผมถือว่าโชคดีมากครับที่สามารถตีเสมอได้ครับกับรูปเกมในช่วงแรกที่ เล่นไม่เป็นเกมเลยเพราะยังไม่ชินกับสนามตัวข้าวกับทางท่าเรือเขา เตะแมตช์นี้แมตช์ที่2ยังพอคุ้นกับสนามบ้าง
ครับน่าเสียดายครับอุตส่าห์นำไป 3-0
ใช่ 3-0
เกิดอะไรขึ้นฮะ
อ๋อคืออาจจะไม่นิ่งนิดนึงก็มันก็ธรรมดาฟุตบอล ถ้าแก้เกมผิดเพี้ยนไปมันก็ต้องมีบ้างแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสก็หนึ่งแต้มก็โอเค
แต่นักเตะพันข้าวเหนียวบี้ช่วงครึ่งหลังนี้ไปเลย
เพราะขอน แก่นก็แข็งเหมือนกันครับเพราะเราจริงๆด้วยอะไรเราเคยเจอกันมาแล้วชุดกับชุดเนี้ยคือไดโนเสาร์พุงเนี่ยคือเราเจอกับเขามาแล้วแล้วเราก็คือเคยชนะเขามาแล้วด้วย
เออ อืม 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 เออ
คือเกมกับเขาเนี่ยเราจะสูสีตลอดเราจะไม่ค่อยแบบกินกันลงเท่าไหร่
อ่าฮะ
ก็โอเคตอนแรกเลยมันก็ชอบเหมือนกันที่เรานำไปเขา3-0แล้วก็ยังงงแต่เขาคิดว่าน่าจะโอเค
อืม อืม <laughs>
เขาโดนไล่มาแล้วก็โอเคแล้วก็สนุกอะไม่เป็นไรยอมรับได้ครับแต้มหนึ่งก็โอเคแล้วครับ
เออ นะ
ครับ
ก็ดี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 กว่ากันนะที่แล้วอย่างน้อยก็ได้หนึ่งคะแนน
ตอนที่แล้วก็เกมลุกไม่ดีตอนนี้ก็ยังฝืดอยู่หน่อยหนึ่งเดี๋ยวคงต้องแก้ไขทีหนึ่งเพราะด้านหน้าค่อนข้างจะหนักด้วย
เจอใครครับ
เจอเทโรครับเจอเต็งหนึ่งก็ค่อนข้างหนักเหมือนกัน
โอ้ เอาใจช่วยครับครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
มาชมคู่สุดท้ายนะครับเป็นการพบเจอกันระหว่างทีมบางกอกกลาส FC กับ FANCLUB ทีม TTM พิจิตรนะฮะแม่ต้องบอกว่าบางกอกกลาสเนี่ยเตะทีเหลือเกินนะครับเมื่อวันพฤหัสเพิ่งลงเล่นและชนะมาหยกๆเกมในนัดนี้มาเจอทีมเก่าฮะ TTM พิจิตรนะครับ แม่แล้วก็เป็น ทีมเก่านี่แหละครับนักฟุตบอลทีมเก่าฮะเล่นด้วยกันมานานนานนะครับทีมเวิร์กเลยดีกว่านะฮะไล่ถล่มทีมบางกอกกลาส FC ที่ชนะมาก่อนหน้านี้2นัดรวดไปอย่างพลิกล็อกเลยล่ะครับตอนแรกทุกคนคิดว่าบางกอกกลาสน่าจะดีกว่านะฮะไปมาเป็น TTM นี่นะครับโอ้ย เก่าก็จริงฮะ แต่ว่าเก่าเนี่ย ก็ แกร่งเหมือนกันนะครับดูนะฮะนี่ฮะแกไปของแกได้เรื่อยๆเลยล่ะครับ <laughs> และก็ไม่ได้ประตูขึ้นนำไปครับจากจังหวะนี้ฮะยิงมุมแคบเลยล่ะครับ1-0เอากับแกดิดูไม่ค่อยดีใจด้วย <laughs> เหมือนเป็นลูกซ้อมครับ แม่ BG อุตส่าห์มาเต็มนะครับกองเชียร์นัดนี้ มีหูกระตงหูกระต่ายมาพร้อมเลยล่ะครับนึกว่าแต่จะมาคว้า3คะแนนได้อีกครั้งหนึ่ง จนแล้วจนรอดนะฮะก็มาโดนอีกลูกครับคุณผู้ชมนี่ฮะจากทีมเวิร์บ ที่เหนือกว่านะครับ มายิง 2-0 ล่ะครับ ก็ทำให้จบเกมนะครับทีม TTM พิจิตรนะฮะก็คว้าชัยได้2นัดรวดมี6คะแนนเต็มนะฮะส่วนทีมบางกอกกลาส FC ก็พ่ายแพ้ไปก็ไม่เป็นไรครับก่อนหน้านี้ก็ชนะมาแล้ว2นัดนะฮะสะดุดบ้างอะไรบ้างนะ กลับมาเต็มนะวันนี้แพ้เก่านะ
ครับ
ยังไงนักเตะเราเต็มที่ไหม
ก็เต็มที่แล้วครับ ถือว่าเต็มที่แล้ว
แต่ก็แพ้บอลทีมเวิร์กเขาเล่นกันมานา
แต่ว่า ก็ ทีมเวิร์ค ใช่ครับ
นมากแล้ว
ทีมนี้ผมเป็นดาวรุ่งทั้งนั้นครับ ชุดสอง
ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ายังไง2นัดที่ผ่านมาก็6แต้มเต็ม
ครับผม
ก็พักบ้างอะไรบ้างนะ
การันตีเข้ารอบ เข้ามั้งน่าจะเข้า
น่าจะเข้า ดูกองเชียร์หน่อยๆนะ
ครับวันนี้มาไม่เต็มเท่าไหร่
เมื่อยล้าเหนื่อยเมื่อยล้าเมื่อวานไปไกล
เมื่อวาน
ไปไกล
เมื่อวานเดินทางไกล
อ๋อใช่
เมื่อวานไปไกลเมื่อวานไปไกล
อาจจะล้าก็ได้เพราะเตะพฤหัสเองแล้วก็เสาร์อาทิตย์แล้ว
ครับผม
เตะอีกแล้ว
ใช่
เมื่อวานไปเชียร์บอลกันมา
อ้างครับ เฮ้ยมันเป็นเหตุผลไปเหตุผลหนึ่งครับ
ไม่น่าเชื่อนะว่าจะหยุดความร้อนแรงของบางกอกกล๊าสที่ชนะมา2นัดได้
ครับผม
เก่าก็ยังชนะวัยรุ่นอยู่ดี
ก็แบบเด็กมันเขาเล่นกันมานานครับที่บอกว่าเล่นมานานเล่นตั้งแต่ปีตั้งแต่ได้แชมป์96 รีโอไปแล้วก็ชุดนี้เหมือนกันก็เล่นมาเรื่อยๆไปแข่งก็จะไปกัน
แล้วบริหารเรื่องการยืนระยะแบบ80 นาทียังไงครับ
ก็ต้องมีผ่อนบ้าง รับแล้วก็โต้รับแล้วโต้อะไรประมาณนี้คือเรื่องใช้จังหวะถ้าเรานำปุ๊บพอเรานำปุ๊บผมจะทิ้งเลยสองหน้าสองตัวกองหลังเดี๋ยวแต่ละโต้กลับแค่นั้นเอง
ก่อนเกมเนี่ยทุกคนแบบว่ายังไงบางกอกกล๊าสก็ต้องมาเพราะฟอร์มเขาแรงมากนะฮะแต่สุดท้ายโอ้โหด้วยแท็กติกด้วยหรือเปล่าฮะหรือว่า
ก็ด้วย เขาบอกน้องเขาว่าด้านข้างอ่ะอย่าเล่นมากเล่นกลางเยอะเพราะตัวกลางเขาจะดีอยู่สองตัวเพราะนี้เราดูแล้วรู้แล้วแล้วตัดตรงกลางเขาจบแล้วก็เกมเราก็ดีขึ้น
เริ่มตั้งเป้ามองถึงการเข้ารอบไปลึกๆหรือยังฮะ
ก็มองว่าเหมือนกันครับผม